สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เราจะมาแนะนำวิธีการ Format External Hard Drive ให้สามารถใช้งานทั้งฝั่ง Mac และก็ฝั่ง Windows ได้นะครับ หลายท่านจะเจอว่าใช้ External ร่วมกับ Mac OS แล้วก็ Windows OS นะครับ มาฝั่ง Mac ก็ไม่สามารถ Copy ข้อมูลลงไปได้นะครับ ไปฝั่ง Windows ถ้า Format เป็น Mac ก็มองไม่เห็นอีกนะครับ วิธีการนะครับให้เลือก Format External ของเราเป็น FAT32 หรือ ExFAT นะครับ วิธีการง่ายๆ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เริ่มต้นนะครับ คุณได้ external มาอันหนึ่งนะฮะ มัน default เนี่ยจะ format เป็นอะไรก็ช่างนะครับ ให้เราไปที่ go แล้วก็ utility ครับ จากนั้นเลือกไปที่ disk utility แล้วเลือก external ที่เราจะ format นะครับ ในที่นี้เป็น external เสียบเป็น USB ยี่ห้อ Seagate นะครับ ผมเลือกที่จะ วิธีการของลูกค้าต้องกด partition นะครับ แต่ในที่นี้ผม partition ไว้หลายอันมาก ดังนั้นผมจะทดสอบที่ 10.9 OS ผมจะเลือกเป็น erase นะครับ แล้วเลือกตรงนี้เป็น ms.fat หรือ exFAT ในกรณีที่ลูกค้านะครับ มีเครื่องตั้งแต่ Windows 7 ขึ้นไปนะครับ ท่านสามารถเลือก exFAT ได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น exFAT นะครับ แล้วก็กดอันนี้ผมเลือกเป็น data จากนั้นก็กด erase เพียงแค่นี้ external ของคุณนะครับ ก็จะสามารถใช้ได้ทั้งฝั่ง Mac แล้วก็ฝั่ง Windows เราจะเช็คได้อย่างไรนะครับ มาฝั่ง Mac นะครับ เราให้ ทุกท่านคลิกขวา แล้วก็ get info ที่ตัว external นะครับ แล้วจะเห็นว่าด้านล่าง sharing and permission ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ you can read and write ถ้ากรณีที่ format ตรงนี้เป็น NTFS Windows นะครับ จะทำให้เราเนี่ย สามารถทำงานได้แค่ดึงข้อมูลลง ดึงข้อมูลออกจาก external มาใส่เครื่องเราได้เท่านั้น ถ้าเราจะเอาข้อมูลเราใส่เข้าไปใน external เนี่ยไม่สามารถทำได้ ต้องใช้แอปเสริม เช่น Paragon NTFS ซึ่งก็จะต้องมีค่า license อีกนะครับ ในกรณีนี้ฟรีนะครับ format เป็น exFAT เลย แล้วเราสามารถที่จะใช้ได้ทั้ง Mac ทั้ง Windows นะครับ ก็ฝากไว้นะฮะสำหรับ User ที่จะต้องใช้ External ที่ต้องใช้ร่วมกับ Mac OS แล้วก็ต้องใช้ร่วมกับ Windows ด้วย หรือท่านสามารถแบ่ง partition เป็น 2 partition เลยครับ อันนี้ใช้กับ Mac ก็ format เป็น Mac OS X10 นะครับ อีกอันหนึ่งอีก partition หนึ่งก็ format เป็น MS.fat นะครับExFAT นะครับ ExFAT จะ หมดปัญหานะครับว่าไฟล์เกิน4 กิก move ไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ไม่ต้องลงซอฟต์แวร์เพิ่มเติมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณและก็สวัสดีนะครับ แล้วก็ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ